วันนี้จะมาพาทำขนมง่ายๆด้วยวัตถุดิบแค่ หก อย่างเท่านั้น ใครที่ชอบกินเมอแรงเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนเมนูนั้นก็คือพาฟโลวากรีกโยเกิร์ตนั่นเอง เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาเริ่มจากแยกไข่ขาวไข่แดงกันก่อนเลย เมนูนี้เนี่ยจะใช้เฉพาะไข่ขาวเท่านั้นค่ะ ตามด้วยการบีบเลมอนลงไป ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ทำให้ไข่ขาวเนี่ยฟูได้ดีขึ้น ใช้ตะกร้อมือตีไข่ขาวให้ฟูดี แล้วก็นำน้ำตาลเนี่ยมาผสมกับแป้งข้าวโพด ถึงค่อยทยอยใส่ลงไปในไข่ขาวค่ะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ จนน้ำตาลละลายดีแล้วไข่ขาวเนี่ย firm ตั้งยอดแข็งแบบนี้เลย แปลว่าขนมเราใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ตักออกมาใส่ถาดอบที่รองกระดาษไขไว้ ตักซ้อนกันให้สูงๆนะคะ จากนั้นก็ปัดขึ้นทำลวดลายให้สวยงาม เดี๋ยวจะมาบอกเหตุผลนะว่าทำไมต้องทำ จากนั้นก็นำเข้าอบ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที แอบอบนานนิดนึงนะ เพราะมันเหมือนเมอแรงอะที่ต้องทำให้มันสูงๆไว้เนี่ย เพราะว่าเวลาสุกออกมาเนี่ยเขาจะยุบตัวลงอีกค่ะ ผิวจะมีความกรอบๆนะคะ ข้างในก็จะกลวงๆ ใช้ช้อนกดให้เป็นรูนะคะ ปกติเขาจะโปะด้วยวิปครีมกันค่ะ แต่วันนี้เขาจะใช้กรีกโยเกิร์ตจากชีสบารอน เพราะว่าโปรตีนสูงและน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วที่สำคัญเข้มข้นมากๆ texture คล้ายๆกับวิปครีมแน่นๆเลยค่ะ เลยเอามาโปะแทนกันได้ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะคะ ตัดเลี่ยนด้วยกับพาฟโลวาที่มีรสชาติหวานได้ดี ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยผลไม้ให้สวยงาม เขาใช้เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพาฟโลวากรีกโยเกิร์ตพาฟโลวานะคะ จะต่างกับเมอแรงตรงที่ว่า ผิวข้างนอกจะกรอบค่ะ แต่ข้างในเนี่ยจะเหมือนมาร์ชเมลโล่เลย กินได้ทั้งก้อนแบบไม่เลี่ยนเลย อร่อยมากลองไปทำตามกันดูนะ